แพรรี่ ไพรวัลย์ แหกกฎเพื่อแม่ยอมให้พระเจิมรถสุดท้ายไม่ได้เจิมสงสัยหลวงพ่อมีญาณ แพรรี่ ไพรวัลย์ แหกกฎของตัวเองเพื่อแม่ยอมเอารถไปให้พระเจิมแต่สุดท้ายไม่ได้เจิม สงสัยหลวงพ่อมีญาณรู้ถึงจิตใจ หลังลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปมากพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือสำหรับไพรวัลย์ วรรณบุตร หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์ซึ่งปัจจุบันได้แปลงโฉมเปลี่ยนลุคอย่างที่ใจตัวเองต้องการและมีชื่อใหม่ว่า แพรรี่ซึ่งตั้งแต่สึกมาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินจนสามารถซื้อรถหรู BMW ด้วยเงินสดกว่า 3.6 ล้านบาท หลังได้รับรถป้ายแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแพรรี่ก็เผยว่าขอบคุณตัวเองที่กรุณามอบรถคันนี้เป็นของขวัญให้ รู้สึกหายเหนื่อยและมีกำลังใจที่จะทำงานให้มากยิ่งขึ้นไปอีกและที่สำคัญขอบพระคุณคนรักรอบๆข้างทุกคน ทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้องและพี่ๆเพื่อนๆร่วมงานอะไรที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ล้วนเป็นรางวัลกำไรและเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อจิตใจทั้งหมด นอกจากนี้แพรรี่ยังเขียนเล่าเรื่องราวน่ารักๆเกี่ยวกับแม่และรถหรูคันใหม่ในเรื่องการเจิมรถด้วยว่า ส่วนตัวเป็นคนไม่ได้นิยมเรื่องการบูชาวัตถุมงคลและการเสกเจิมใดๆตั้งแต่ตอนบวชเป็นพระ และตั้งใจยึดถือเรื่องนี้เป็นกฎเหล็กแต่ทว่าครั้งนี้แม่คะยั้นคะยอขอให้เจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคล และความเป็นห่วงลูกและด้วยความรักแม่จึงยอมแหกกฎเหล็กนี้แม้จะไม่อยากทำแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจิม เป็นการเจิมที่ไม่ได้เจิมมีเรื่องเล่าน่ารักๆอยากจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่า เนื่องจากดิฉันเป็นคนที่ไม่พราหมณ์และไม่ใส่เด็ดขาดคือไม่นิยมเรื่องการบูชาวัตถุมงคลและการเสกเจิม อันนี้เป็นกฎเหล็กในการดำเนินชีวิตของดิฉันตั้งแต่สมัยที่ดิฉันยังบวชอยู่และถึงตอนนี้ที่สึกแล้วดิฉัน ก็ยังคงยึดมั่นในหลักการเรื่องพวกนี้ตั้งแต่สึกมาดิฉันออกรถมาแล้ว2 คันและทั้ง2 คันที่ว่านี้ ดิฉันก็สัญญากับตัวเองว่าดิฉันจะไม่เจิมและไม่ห้อยวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังอะไรไว้ในรถของดิฉันเด็ดขาดเอาเป็นว่าคนขายพวงมาลัยตามสี่ แยกไฟแดงไม่ได้กินเงินดิฉันก็แล้วกัน 5,555 วันนี้พอดิฉันรับส่งมอบรถคันใหม่เสร็จแล้วดิฉันก็พาพ่อแม่และญาติพี่น้องไปทานอาหารริมทะเล หลังทานข้าวเสร็จด้วยความที่แม่ดิฉันนางเป็นคนที่มีวิธีคิดแบบคนโบราณนางเชื่อเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น นางก็คะยั้นคะยอขอร้องให้ดิฉันเอารถไปให้หลวงพ่อที่วัดเจิมให้นางบอกว่าคุณลูกเดินทางไกล ไปเจิมสักหน่อยเถอะแม่ขอจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยอะด้วยความที่ดิฉันเป็นลูกกตัญญู ใจหนึ่งก็ยึดมั่นในหลักการดำเนินชีวิตของตัวเอง ใจหนึ่งก็แคร์ความรู้สึกแม่กลัวว่าถ้าปฏิเสธดื้อๆเลย ไม่เอารถไปให้หลวงพ่อเจิมนางก็จะไม่สบายใจทำไงได้ดิฉันก็เลยต้องขับรถเข้าไปหาหลวงพ่อที่วัด จะด้วยความที่หลวงพ่อรู้จักกิตติศัพท์ของดิฉันดีตั้งแต่สมัยที่ยังบวชอยู่หรืออย่างไรก็ไม่ทราบ หลวงพ่อแม้รู้ว่าดิฉันจะเอารถไปให้เจิม แต่ท่านก็ไม่ยอมเตรียมของสำหรับเจิมอะไรสักอย่าง ไม่มีแป้งเจิมไม่มีแผ่นทองดิฉันแอบสงสัยว่า หลวงพ่อน่าจะมีญาณทิพย์ล่วงรู้วาระจิตใจดิฉันเป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว 555 ดิฉันไม่รู้จะทำยังไงแม่ดิฉันก็เหมือนอยากจะให้หลวงพ่อเจิมรถให้ได้เสียเหลือเกิน บุญบาป ของเจิมไม่มีค่า 555 ตอนนั้นในใจดิฉันก็แอบขำอยู่คนเดียว แอบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ไม่เจิมไม่เสกอะไรในรถของดิฉัน เพราะถ้าหลวงพ่อทำแบบนั้น ดิฉันก็คงรู้สึกผิดกับตัวเองไม่น้อยเหมือนกัน แต่ถึงจะไม่ได้เจิมอะไรขับรถไปถึงวัดขนาดนั้นแล้วดิฉันก็เลยกราบนิมนต์หลวงพ่อบอกหลวงพ่อว่า ขอความเมตตาพระอาจารย์นั่งรถให้เป็นสิริมงคลสำหรับผมหน่อยนะครับ ขอความเมตตาให้ศีลให้พรพร้อมโอวาทด้วย ซึ่งท่านก็เมตตาดิฉันตามนั้น ท่านไม่นั่งฝั่งคนขับด้วยนะเหมือนท่านรู้ท่านบอกว่าฝั่งนั้นมหาต้องไปนั่งจริงๆท่านคงอยากจะบอกดิฉันละว่าอาตมาขับรถไม่เป็นนโยม555 ดิฉันโล่งใจมากที่การขับรถมาเจิมที่วัดครั้งนี้ทำให้ทุกคนสบายใจ หลวงพ่อก็สบายใจที่ไม่ได้เจิมรถให้ดิฉัน ดิฉันก็สบายใจที่หลวงพ่อไม่ได้เจิมรถให้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่น่าจะสบายใจมากกว่าคนอื่น นั่นคงเป็นแม่ของดิฉันเพราะนางคงคิดว่า หลวงพ่อเจิมรถให้ลูกของนางแล้ว ทั้งที่ท่านไม่ได้เจิมอะไร 5,555 แฮชแท็กกราบขอบพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ที่เมตตาค่ะ ซึ่งนอกจากแฟนๆที่เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับรถยนต์คันใหม่ของแพรรี่ แล้วยังพากันส่องเลขทะเบียนป้ายแดง เพื่อหวังเสี่ยงโชค แพรรี่ ไพรวัลย์ แต่งหญิงฟาดสนั่นเปิดหมดเปลือกดราม่าความรักและชีวิตในอดีต แพรรี่ ไพรวัลย์โอนสด 3.6 ล้านซื้อรถ BMW ลั่นถ้ายังไม่ตายก็หาเงินใหม่ได้ แพรรี่ ไพรวัลย์ลั่น ช่วยแปลกใจตอนดิฉันขยันทำงานด้วยค่ะ ปมซื้อสด BMW